โอเคครับกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะก็อยู่กับผมเองทีเองนะครับ น่าวันนี้ผมก็จะมาบอกว่าผมจะเปลี่ยน skin Minecraft นะฮะจาก skin โง่ๆหนึ่ง skin นะฮะนี่ครับไอ้ skin โง่ๆนะครับน่าก็จะมาเปลี่ยนแล้วก็จะมาเล่นด้วยในตัวนะครับ น่าวันนี้ผมก็จะ มาเล่นSG77 หรือ SG55 หรือ Minecraft หรือ Android อะไรประมาณนี้ เป็นครั้งประมาณสุดท้ายนะครับก็จะเล่น Minecraft นะฮะก็บอกแล้วนะครับว่าจะไปเล่น PSP นะฮะจะไป cast PSP แล้วนะครับ ตอนนี้ก็กำลังโหลดเกม PSP อยู่นะครับจากที่ผมเนี่ยได้ทำการโหลดPSP 1เกมนะฮะหรือ2เกมวะนะฮะก็โหลด Mask Rider Wizard นะฮะแล้วก็อัดคลิปทิ้งไว้แล้วนะฮะมันสัก 4-5 คลิปนี่แหละนะครับก็อัดทิ้งไว้นะครับให้ผู้ชมดูนะครับก็จะมี part ต่อๆจนจบนะครับก็จนเล่นจน Mask Rider ครบหมดทุกตัวแล้วก็จะจบคลิป Mask Rider ไปเลยนะครับก็ ยังไม่รู้นะฮะว่าจะได้เล่น SG77 เมื่อไหร่นะครับก็ถ้าคนในแก๊งเนี่ยก็แก๊งซีโร่ไม่ใช่นะครับเป็นแก๊ง ซากุโร่เกมเมอร์ YT นะฮะถ้าดูอยู่ก็ผมคงจะไม่ได้มาเข้าเล่นแก๊งตามที่คุณต้องการนะครับก็ ขอเสียใจด้วยนะครับก็ไม่ว่างพอดีนะฮะตอนนี้ก็หิวข้าวก็ไม่ว่างเลยนะครับไม่ว่างก็จะมาเล่นเฉพาะตอนดึกๆเท่านั้นนะฮะก็เป็นชั่วคราวนะครับถ้าจอยเกมเราพังก็เราก็จะกลับมา cast เกมเกี่ยวกับพวกนี้ไปเลยนะครับ เราไปเล่นกันดีกว่านะครับภาพมากนะฮะคนดูไม่อยากฟังเฮ้ยใครวะ แน่ ไม่เท่เท่าไหร่ นะฮะตอนนี้กำลังหาแนวทาง skin อยู่ฮะตอนนี้ยังหาไม่เจอเลยนะครับ ตอนนี้ลืมไปแล้วฮะว่ามันต้องกดตัวไหนนะฮะ กดตัวไหนในการ ไม่ใช่ ตัวนี้ป่ะไม่ใช่ ตัวนี้ป่ะตัวนี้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  น่ะมันไม่ใช่นะครับ เอา กดตัวไหนอยู่เนี่ย เอากดตัวนี้เหรอนะครับก็งงนิดหน่อยนะฮะ ก็วิธีนี้ ต้องรออีก1นาที30นะครับ ก็ถือว่ามาเล่นแล้วก็มา ไม่ใช่มาแจ้งให้รู้เลยนะครับก็จะไม่ได้มาเล่น Minecraft แล้วนะฮะก็ณวินาทีนี้มันไม่มีใครเลยนอกจากเรา ใช่หรือไม่น่าใช่นะครับ ก็ อ๋อมีอยู่ไม่หา สงสัยพวกเองคงไม่มีตัวตนในสายตาผมนะครับ ก็ ก็ถือว่ามันดีนะครับ ก็จะไม่ได้มาลงมาเล่นอีกแล้วนะครับ ก็เสียใจกับตัวเองนิดหน่อยนะครับสำหรับแก๊งที่ผมอยู่เนี่ยก็คือ ซากุเรโร่เกมเมอร์ YT นะครับ ที่จริงแล้วผมเป็นคนเปลี่ยนให้เองแหละนะฮะซากุเรโร่เกมเมอร์ YT นะฮะ ก็มีน้องคนหนึ่งครับมาขอผมให้ผมเนี่ย ว่าได้นะฮะบอกให้ผมเนี่ยเปลี่ยนรูปแก๊งเปลี่ยนชื่อแก๊งให้หน่อยนะฮะ ชื่อแก๊งเก่านี้ก็คือ The Mobile YT หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ก็มาขอให้ผมไปเปลี่ยนให้นะฮะ ผมก็ไปเปลี่ยนให้ นะครับ หลังจากนึกออกนะ นึกออกประมาณ 2-3 ชั่วโมง นะครับ มึงนึกออกอะไรนานนั้นนะฮะ นะครับ มีอยู่เท่านี้ฮะ มีอยู่เท่านี้ไม่จำเป็นจะต้องรีบร้อนอะไรมากมายนะฮะ เอาเปิดดีเอง อะไรวะ เอาทำไมผมเปิดไม่ได้อะ เอา เวลาเล่นมันเล่นกับจอยเกมนี้มันเล่นยาก ไอ้ what the fuck ไอ้ห่า นะครับ โอ้ช่างเหอะนะฮะ ก็เล่นในนี้ก่อนกันแล้วกัน นะครับ แม่ ถือว่าดีนะครับ ไม่เป็นไรนะฮะ เราก็ไม่ได้ทุกข์ไม่ได้ร้อนอะไรอยู่แล้ว นะครับ ก็คงจะไปเข้าร่วมแก๊งอย่างที่พวกคุณต้องการคงจะไม่ได้นะครับ ก็ไม่มีอะไรว่างๆซะเลยนะครับ มันไม่ว่างก็เลยไปไม่ได้นะครับ น่าถือว่าก็เสียใจกับตัวเองนิดหน่อยนะฮะ พวกเขานี่ก็อยากจะให้คนมารวมตัวกันเหมือนกับแก๊งอื่นแก๊งนาวอะไรประมาณนี้นะครับ ก็อยากจะไปอยู่นะฮะ แต่ไปไม่ได้นะครับ มันอนาถชีวิตเราไปหน่อยนะฮะ ก็ ตกลงว่าจะมาทำอะไรวะเนี่ย นะครับ นี่ก็เป็น แมปที่ผมกำลังจะสร้างนะฮะ แต่ยังสร้างไม่เสร็จเลยสักทีครับ ก็อยู่ในเวอร์ชั่นที่กำลังปรับปรุงหรือสร้างนั่นเองนะฮะ ก็ยังไม่เสร็จ เฮ้ย เดี๋ยว ตรงนี้จำได้ว่ามันใส่ไฟอะไรลงไปแล้วนี่ นะครับ งงเลยนะฮะ งงคนสร้างนะฮะ คนสร้างนี่ขยันทำมั่ว นะครับ ไม่เป็นไรนะฮะ ถือว่าก็กำลังใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ มันเสร็จตรงไหนนะฮะ ผมมีเป้าหมายว่าจะสร้างให้หมดทั่วแมปในแมปนี้นะฮะ ก็เป็นแมปเล็กๆนะครับ ก็ถือว่าใกล้จะเสร็จไปพอประมาณหนึ่งนะฮะ ประมาณ 5% นะครับ มัน 5% โอ้ ก็ช่างเหอะนะฮะ ก็โอเคครับผมก็ ถือประมาณนี้เลยนะครับ ก็ต้องขอประทานอภัยนะฮะ ถ้า มีโปรตอนแรกก็กล่าวว่าจะมีโปรเจกต์รีวิว Minecraft นะฮะ แต่เสียใจกับตัวเองมากเลยนะครับ ก็ถ้าชอบนี่ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะฮะ ถ้าถึง 100 Subscribe นี่ผมจะ ทำอะไรดีวะ นะครับ100 Subscribe ก็จะทำ อะไรดีเนาะ ทำอะไรดีนะครับยังคิดไม่ออก เอาไว้ค่อยคิดออกแล้วค่อยบอกคลิปอื่นนะครับ ถ้าผมคิดออกแล้วเนี่ยผมจะทำการมาบอกนะฮะว่าผมจะทำอะไรให้นะฮะหรือว่าจะแจกรางวัลอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ หมุนไปหมุนไป หมุนไปหมุนไปนะฮะมันบ้าไปแล้วนะครับ ก็จะแจกอะไรเนี่ยก็อย่าลืมติดตามผมนะครับ ถ้าถึง Subscribe เยอะๆประมาณนี้นะผมก็จะแจกแบบยิ่งใหญ่อลังการอนาจารเลยนะฮะ ก็อย่าลืมกดติดตามผมกดไลค์กด Subscribe ทุกคลิปของผมด้วยนะครับ โอเคก็อย่าลืมแชร์ด้วยนะฮะ ถ้ากดติดตามผมด้วยนี่จะถือว่าชีวิตคุณจะดีขึ้นอย่างหนึ่งนะครับหรือชีวิตผมนะฮะก็ไม่รู้นะครับโอเคก็อย่าลืมทำเร็วฝีกันเยอะๆนะฮะก็ บายครับ see you again แต่ไม่ next time นะฮะบ๊ายบายอย่าลืมทำเร็วฝีกันเยอะๆล่ะบ๊ายบายจุ๊บๆทุกคนครับผม